เรื่อง เมื่อฉันหิวตอนกลางคืน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิว
ก็เป็นไปได้ แค่คุณได้อีกเยอะ
คลอกฟิวคอกฟิว โอ้ย หิวจังเลย ดูสิตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้โห เพิ่งตีเพิ่งตีสองเองว่าหิวอะไรเนี่ยเฮ้ยสั่งอะไรกินดีกว่า อืม กินอะไรดี นี่ละกัน นี่ เอา อันนี้กับ อัน ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า เอาอัน อันนี้ กับอันนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ โอเค เสร็จแล้วสั่ง อืม สั่งมาแล้ว หุยน่าอร่อยมากเลย กินเลยดีกว่า งามงามงามหืมอร่อยสุดๆเลย อืม อร่อยสุดๆ กินหมดแล้ว อืม โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย ปวดท้อง อืม เข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า อืม โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ไปหาหมอเลยดีกว่า ใส่รองเท้า ใส่รองเท้านี้แหละ เออ แล้วก็ตั้ง จ่ายเป็นเพนไม่ไปเลยไม่ไหวแล้ว
โชคดีนะคะที่ตามมาช้าพอดีติดสายอยู่ค่ะ วันนี้เขาทำตัวน่ารักมากค่ะ มาเป็นเพื่อนแม่ทั้งวันเลยปกติอะ ชวน
เอ้ยเข้ามาแล้ว
ใจดีเหมือนที่ทุกคนเคยเล่าให้ฉันฟังจริงๆนะคะ ใจดีเหมือนแม่พระเลย
หมายเลขสองค่ะ
อยากรู้จังเลยค่ะว่าคนที่เขาเล่าให้ฟังเขาเล่าว่ายังไงบ้าง
ได้ค่ะ
หวังว่าคงจะเป็นความจริงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณเคสเข้าใจผิดแย่เลย
เอิมเป็นอะไรมาคะ พอดีหนูสั่งอาหาร
ได้ค่ะ งั้นเรารีบไปบ้านพี่พิธาต่อกันไหมคะ
จาก
นัดเขาไว้แล้วไปสายไม่น่าจะดีนะคะ
จาก แอปสั่งอาหาร
จ้าลูก งั้นขอตัวก่อนนะคะ
นะคะแล้วจากนั้นหนูพอหนูกินหมดปุ๊บมันก็
ขอบคุณคุณหญิงมากนะคะ เสียที่ไหนนะคะต้องไปนะคะ
อ้วก ค่ะ อู้หรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ไหนดูซิตอนนี้ตัวร้อนหรือเปล่า ก็ อืมก็มาร้อนนี่ อืม ทำไงดีล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาบ๊ายบาย